สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับในการเปรียบเทียบหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ กับเจ้าตัว POCO X7 5G ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 5,990 บาทนะครับจะราคาเต็มคือ 7,999 บาทนะครับ แล้วก็เจ้าตัว POCO M7 Pro 5G ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,990 บาทนะครับแต่ราคาเต็มคือ 5,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงนะครับ แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้า บอกเลยว่าในการสั่งซื้อครั้งนี้พี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ มาดูว่าทั้ง 2 ตัวในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างกับตัว POCO นะครับผม X7 ตัวนี้แล้วก็ POCO M7 Pro 5G มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวนี้มีความสวยงามตั้งแต่โมดูลกล้อง กล้องหลังให้มาที่ความคมชัด 50 ล้าน มีการสั่น OIS ทั้งคู่โดยใช้เลนส์ของ Sony IMX 882 นะครับ ถือว่าสเปคกล้องให้มามีความใกล้เคียงกันจริงนะครับ ตัวนี้นะเนี่ยผม อันนี้คือดีไซน์ของตัวโมดูลกล้อง ถือว่าทั้งคู่มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยนะครับ นี่ เขียนว่า POCO นะครับ อันนี้เขียนว่า POCO ตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์สับพีนะ มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยผมตัวนี้ พร้อมด้วยปุ่มทั้งคู่ มีปุ่ม power บริเวณด้านข้างเหมือนกันเลย แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่าใช้งานดีพอสมควรเลย แล้วก็สแกนนิ้วมือถือว่าสแกนได้ง่ายมากนะครับผมนี่ครับ กดปุ๊บนี่กดปุ๊บนี่ครับผมสแกนง่ายมากนี้ขอชื่นชมในการสแกนตัวลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องที่ทำออกมาได้ดูดีจริงนะครับผมอันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ทัชสกรีนของหน้าจอเนาะบอกเลยว่าทัชออกมาได้ดีมากกับหน้าจอ AMOLED 120 Hz ในการทัชครับผมมาดูว่าสเปคของตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างของคือตัว POCO X7 X7 นี้มาพร้อมกับ CPU Dimensity 730 Ultra กระบวนการผลิตคือ 4 นาโนเมตร ถือว่าสเปคให้มาดีมากผม พร้อมด้วยบอดี้ให้มาความบาง 8.4 น้ำหนักให้มา 185 กรัม ในการพกพาถือว่าพกพาได้ง่ายพอสมควรเลย พร้อมด้วยหน้าจอ 6.67 นิ้ว หน้าจอความคมชัด 1.5K สู้แสง 3,000 นินสับพีนะ หน้าจอถือว่า สีสันมีความสวยงามจริงครับ พร้อมด้วยกล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหลังมี ultra wide 8 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มา 20 ล้าน ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก พร้อมด้วยแบต 5,110 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้ครับผมแบตก็ถือว่าให้มาอึดพอสมควรนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยอุปกรณ์ในการ fast charge ให้มา 45 วัตต์หัวพีนะถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก support เครือข่าย 5G ทั้ง 2 ซิมก็บลูทูธ 5.4 Wi-Fi support สูงคือ Wi-Fi 6 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 4 ให้เรามาก็ถือว่าครบจริงครับ ลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos ถือว่าสเปคให้มาตัวนี้จัดเต็มมากผมบอกเลยว่า CPU ถือว่าแรงจริงครับ พร้อมด้วยเป็นตัว Xiaomi Hyper OS นะครับผมเวอร์ชัน0ถือว่าให้มาโอเคมากครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาตัวนี้คือ touch screen ของหน้าจอมีความ smooth จริงครับลำโพงเสียงดังฟังชัดจริงจาก PPay ครับ แล้วก็เจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือถือที่ตัวนี้ CPU ให้มาถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ CPU Dimensity 7025 Ultra กระบวนการผลิตคือ 6 นาโนเมตร พร้อมด้วยแรมรุ่นใหม่คือแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุ 256 กับความบาง 7.99 มิลลิเมตร น้ำหนักคือ 190 กรัม กับหน้าจอ 6.67 นิ้ว หน้าจอ AMOLED สู้แสง 2,000 นิน ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมากสำหรับหน้าจอ กล้องหน้าให้มา 20 ล้าน กล้องหลังให้มาตัวนี้คือ 50 ล้านหมดแล้ว ถือว่าโอเคมาก พร้อมด้วยแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมป์แล้วก็fast charge คือ 45 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่า support ขึ้นเครือข่าย 5G นะผมตัวนี้เป็น 2 ซิม แล้วก็เป็นตัวเพิ่มตัว micro SD card ได้ด้วย ถือว่าให้มาดีมากลำโพงคู่ Dolby Atmos ซึ่งบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัว body ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับนี่หน้าจอมีความสวยอันนี้สู้แสง 2,000 นิน อันนี้สู้แสง 3,000 นินนะครับกล้องหน้า 20 ล้านแบบเจาะรูให้มาเหมือนกันเลยนะครับนี่ หน้าจอถือว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch จริง หลังจากที่พีทำการใช้งานมา ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยผมตัวนี้นะครับนี่ถือว่าใช้งานดีมากแล้วก็ support AI ทั้งคู่มีมาให้เราผมเรียบร้อยนะหลังจากผมอันนี้เกี่ยวตัวโทรศัพท์นะครับ ก็จนแบบนี้เลยผมให้เรามานะครับ เป็นตัว Xiaomi Hyper OS นะครับนี่ให้ดูเลย นี่คือสเปคของตัวนี้นะครับผมนี่ครับเป็น Android 15 นะครับ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานก็จะเป็นนี่ครับผม CPU อันนี้ Dimensity 730 Ultra อันนี้ 7025 Ultra นะครับนี่ทุกอย่างคือ UI คือเหมือนกันเลยนะครับนี่ Wi-Fi ก็ support เป็น Wi-Fi 6 ได้เหมือนกันนะผม แล้วก็ความไหลลื่นถือว่าทำออกมาได้ดีมาก คือมีความไหลลื่นดีมาก กับหน้าจอทั้งคู่ปรับได้เหมือนกันเลย 120 Hz สูงสุดนะครับผมนี่ครับ คือ X7 กับ M7 Pro 5G เนี่ยให้มาดูดีมากเลย อันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ตัวเสียงนะครับผมมีในการปรับ Equalizer Effect เสียงเหมือนกันเลยกับลำโพง Dolby Atmos ถือว่าให้มาลงตัวจริงผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ แบตก็ถือว่า 1 วันเพียงพอมากกับทั้ง 2 นี้ก็ปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือ แล้วก็ปลดล็อกโดยการสแกนใบหน้า แล้วก็มีแอปตัวนี้สามารถโค้ดแอปได้ทุกแอปเหมือนกันเลยนะครับผมกับตัว UI ทุกอย่างคือเหมือนกันเลยครับผมซึ่งพีทำการใช้งานมากับ Android 15 ถือว่าใช้งานมาออกมาได้ลงตัว และก็ดีพอสมควรเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา มาดูว่าในการแอปจะมีความเร็วที่แตกต่างกันมากนะเพื่อนซึ่งพี่จะขอเข้าแอปดูผม อันนี้พี่ผมทำการแคปก่อนนะครับ นี่มาดูว่าแอปกล้องเข้าแล้วจะเป็นไงครับผม 3 4ปึ๊บ นี่ความเร็วละความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาแอปโทรปึ๊บนี่ถือว่าเร็วมากครับผม แล้วก็แอปตัวแกลเลอรี่ต่างๆ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วที่สูสีจริงผมนะครับทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก มีความรวดเร็วจริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาลื่นไหลมาก เล่นเกมนะถ้าใครเล่นเกมปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงในการเล่นเกมนะครับผมสำหรับตัว POCO X7 ถ้าใครเล่นเกม RoV 60 เฟรมในการปรับสูงสุดทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากลำโพงเสียงดี แบตก็ถือว่าอึด PUBG ทั้งคู่มี gyro ถ้าเล่นเกมจัดเต็มก็ไปตัว POCO X7 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ เกม Genshin Impact สูงสุดสบาย อันนี้ก็สูงสุดสบายเลยนะครับให้ปรับแค่กลางๆ ต่ำๆก็เพียงพอแหละ หลังจากที่ทำการใช้งานมาก็ถือว่า work จริงครับ กับทั้ง 2 ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานมามีความ smooth มาก มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังของผมที่ความคมชัด 50 ล้านเลนส์ของ Sony นะครับ ขอถ่ายที่ภาพเดียวกันนะครับ ให้ดูกันปึ๊บนี่ แล้วก็สเปคกล้องก็จะมีความแตกต่างกันมาเลยอันนี้คือเนตวายนะครับผมให้เรามานะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ work work แล้วก็มีภาพบุคคล มีกลางคืนผมฟังก์ชันของกล้องก็มีความใกล้เคียงกันประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่าเยอะแยะมากมายผมแต่ถ้าใครเน้นจัดเต็มเรื่องกล้องก็ไปตัวนี้นะครับ สีสันก็สับพีนะ ตัวเลนส์ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ตัวนี้สามารถทำการถ่าย 4K ได้ผมตัวกล้องหลัง เดี๋ยวผม 4K 30 เฟรมได้อันนี้ 1080p 30 เฟรมผมได้นะครับผมในการถ่ายวิดีโอนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงหลังจากที่ทำการไปสัมผัสกับตัวกล้องมา รู้สึกว่ากล้องสีสันไม่ได้แตกต่างกันมากสำหรับตัวกล้องหลังถือว่ามีความสวยงามจริงครับ พี่ก็สัมผัสมาถือว่าโอเคมาก สีสันดีมาก มีความคมชัด ถ่ายรูปได้ง่าย แล้วก็การ auto focus ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ซึ่งพี่ก็พกพาไปใช้งานต่างๆ นอกสถานที่ต่างๆ ถือว่าตัว X7 ก็ทำออกมาได้ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวกล้องผมที่พีไปสัมผัสมา บอกเลยว่า work มาก skin tone ดีมากผม แล้วก็ตัว M7 นี่คือ the best มาก ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย รับรองคุ้มแน่นอนตัว M7 คือบอกเลยว่าดีนี่สีสันมีความสวยงามในการใช้งานจริงครับ ซึ่งพีชอบนะกับตัวกล้องของตัว M7 Pro นะครับผม สีสันและก็ skin tone ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ ทั้งคู่สีสันดีมาก มีการใช้ AI ด้วย AI นี้สามารถทำการลบวัตถุแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นฟ้าได้ ถือว่า AI ให้มาจัดเต็มมาก มาดูว่าลำโพงของทั้งคู่นี้เสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่จะขอเปิดลำโพงในการปรับเสียงเป็นสูงสุด เท่าที่ตัวเครื่องทั้ง 2 ตัวจะรองรับได้นะครับ มาดูว่าทั้ง 2 ตัวลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ พี่จะขอเปิดเป็นสูงสุดของตัวลำโพงเลยนะครับ นี่ปรับเป็นสูงสุดเลยปึ๊บขึ้นมาอันนี้เป็น Big Ultra Volume 2% ได้ของ M7 มาดูว่าลำโพงทั้ง 2 ตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับเจ้าตัว X7 ก่อนเลยนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
โห ถือว่าเสียงดีมาก X7 ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ มาดู M7 Pro 5G ครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
X7 ครับ
Go, go, go,
M7 Pro 5G ครับ
go, go.
ถ้าเสียงดีนะ X7 จะเสียงดีกว่า M7 Pro 5G ประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายในคุณภาพของตัวเสียงผม ซึ่งพีก็ใช้มาถือว่าโอเคมากกับทั้ง 2 ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานแบ่งหน้าจอทั้งคู่ก็มีให้เราผมเรียบร้อยนะนี่ผมใช้งานได้ง่าย แล้วก็ฟังก์ชันก็ถือว่าเยอะแยะมากมายผมนี่ครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันประมาณนึงนะครับ นี่ปึ๊บนี่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็หน้าจอก็สีสวยทั้งคู่ถือว่าทำออกมาแต่ถ้าใครชอบความพรีเมียมโค้งมนก็ไปตัว X7 นะครับ ใช้งานดีจริงนะใครชอบแบบแบนๆก็ไปตัว POCO M7 Pro 5G ทั้งคู่ถือว่าใช้งานได้ดีมากลำโพงเสียงดังฟังชัดถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยจาก PrePlay หลังจากพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าใช้งานคือดีมากนะครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับพิกัดในการสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าเดี๋ยวนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ